มาคราวนี้ขอให้โชว์เลยปักปักปัก
นี่สองหัว
ไอ้ตัวนี้มันอยู่นี่
นี่หัวหนึ่ง
นี่แน่
นี่
นี่มันนี่มันนี่ สวัสดีทุกคนดูทุกคนด้วยนะครับวันนี้ช่อง Filter Game เนี่ยเกม Free Fire
วันนี้นะครับ Top-up รับคาตานะนะครับ
คำตนะสี่ปี Free Fire
เป็นครั้งแรกนะครับที่คาตานะเอามา
เป็น top up
ในกิจกรรม Top Up นะครับ
ครับแต่ครั้งนี้จะไม่ถูกมาสองร้อยเก้าเก้าทั่วไปเก้าเก้าเก้าทุกคนครั้งนี้สี่ร้อยเก้าเก้านะไม่ใช่สองร้อยเก้าเก้าทุกคนพูดแล้วนะ
อ้าวไปดูเลยครับนี่ให้ดู
นี่
นี่
นี่เป็นไง
คาตานะครบรอบสี่ปีครับ ครั้งแรกของ Top Up รับ skin สุดคุ้ม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก สิงหาถึงวันที่ หนึ่ง กันยายนนี้นะครับเพียงเติม
ตรงนี้นะครับผมบอก
สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับ รับฟรีไปเลย
ใช่ ซึ่งเป็นคาตานะอันแรกเลยนะทุกคนที่ที่มันมาใน top up เนี่ยแล้วเป็นราคาที่แพงกว่าเลยสี่ร้อยเก้าเก้า แต่ละครั้งนี้จะมันแค่สองร้อยเก้าเก้านะครับเนี่ยแต่ครั้งนี้เป็นสี่ร้อยเก้าเก้าหมดเลยเนี่ย
อ้าวนี่เติมมาเตอร์เติมมาแล้วครับ เอารับเลย เว้งสุดยอดไปเลย สวมใส่ครับ
ใช้ทันทีเลยครับนี่ครับนี่ใส่
แสดงหน้าล็อบบี้ได้ครับ นี
ฟุบ
่
ตอนนี้คาตานาบิวเตอร์ก็มีประมาณสี่อันเลย
นี่นะครับ
ตรงนี้มันห่างกันไปนี่นะครับเรามีเอฟเฟกต์นะทุกคนเห็นไหมเอ็มเอฟเฟกต์ไหม
เอฟเฟกต์เป็นเสียงดนตรีนะครับ ระดับก็เป็นสีไล่ สีฟ้า สีม่วงสีชมพู
นะครับ
สีขาว
ทุกคนจะดูยากเลยนะเพราะว่ามันนั้นสีโคตรแรงตาเสียเหมือนกระจกอ่ะ มันจะดูยากนะเหมือนเหมือนเป็นดาวทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็นไหมมันแบบมันมีสะมันมีแบบดาวดาวเลยอะใช่แล้ว
เอฟเฟกต์เสียงดนตรีก็เอฟเฟกต์ไม่ค่อยเยอะนะ แต่ก็สวยอยู่นะ
ซึ่งเป็นสีขาวสีม่วงสีชมพูนะครับซึ่งสีที่เยอะสุดคือสีขาวนะแต่ผมอยากให้มันเป็นสีแดงทุกคนว่า
ชมพู
<laughs> เออแต่ไม่เป็นไรทุกคนซึ่งสองสี่ปี Free Fire เนี่ยถ้ามาใส่ชุดกับชุดมันล่ะจะเป็นยังไง
โอเค เดี๋ยวเราจะลองเป็นโซนฟรีสไตล์กันดูนะครับ ไปฟันหัว
เอาดาบไปฟันคนอ่ะปักปักชิงชิงชิงชุ่งชุ่งชุ่งชิงชิงเอ้ยไม่ขนาดนะฟิลเตอร์ซึ่งดาบมันอาวุธที่อันตรายสำหรับตอนตอนนี้ไม่มีเกราะมากทุกคน
ฟันหัวเท่าไหร่ damage สองร้อยสามสิบหก ฟันตัว สี่สิบสาม ถ้าหัวไม่มีเกราะก็ นัดเดียวตายนะ ถ้าเกิดมีเกราะสี่
กดสี่เหรอ
ดูจะฟันหัวนัดเดียวตายไหม
กดสี่
เกราะสี่ เท่าไหร่
เก้าสอง
เก้าสองนะครับ ถ้ามีหมวกสี่ต้องฟันสองทีนะ
ฟันฟันสามทีดีกว่า
เอาลองไฟหมวกหนึ่ง หมวกหนึ่ง
นี่นี่นี่ฉัน
ฟันหัวเท่าไหร่ หมวกหนึ่ง ฟันหัว ร้อยห้าสิบแปดครับ หมวกสอง
หมกสองที
ร้อยสามสิบ
หมวกสาม
หมวกสาม หนึ่งร้อยหมวกสี่
หนึ่ง หมวกร้อยหมวกหนึ่งร้อยหนึ่ง หมวกสี่
เก้าสองไปไปลงโซนกัน
มามาดูกันนะความคมของฟิลเตอร์นั่นน่ะคาตานะไม่เคยเป็นรองใครหรอกเรียกเจ้าแพนด้าเกมไม่มาละเฮ้ย
เตอร์ใส่เกาะไหมนะ
เอาอะไรปะมันเริ่มมามันก็ต้องมีเกาะสอง เออเอ้ยตัว
แอบไปไปฟันหัว
ปักปักหัวสองทีไปดิ
นี่หัวแตก
หมวกครั้งแรกหมวกหลุดแต่ครั้งนี้หมวกไม่หลุดแล้ว เอ้ยไปหลังหลังหลัง
นี่เราต้องแอบครับแอบย่องเบาไปฟัน
อันนี้ ปักปักโอเละโอ้โหไม่โดน อาจารย์มันฟันยากคนเพราะมันต้องโต้แล้วมันดูดูดู โอ้ย โอ้โหมันทำไฮไลท์เหรอ นี่นี่ทำไฮไลท์เหรอ เป็นไงกดท่าจะต้องตาย
วันนี้เราย่องเบาไปฟันหัวครับ
เฮ้ยโอ้โห อันนี้ใกล้ๆเลย นี่เป็นไงไฮไลท์มาสู้กับเกาะมาสู้กับคาตานะไฮไลท์เป็นไงเรียกใกล้ได้เปรียบครับอืมเพราะว่าผมไม่มีจังหวะ ตอนนี้ อุ้ยเฮ้ยมันทำอะไรกัน เดี๋ยวนะ
ย่องเบาไปย่องเบาไป
มันทำอะไรกันไม่รู้ทุกคนแต่ผู้หญิงมันเงียบมากโอ้โหแล้วใครมันมายิงเนี่ยมาอันนี้ขอให้ชอเลยปักปักปัก
นี่สองหัว
ไอ้ตัวนั้นมันอยู่นี่
นี่หัวหนึ่ง
นี่แน่
นี่
นี่มันไงมันไงยืนนิ่งมาทำไมออฟไลน์เหรอยืนนิ่งมันจะขังให้ยิงเลย ตอนนี้นะผมอยากรู้จริงๆใครได้ เอ็ม วี พี ผมได้ เอ็ม วี พี น่าเป็นเย่คุณชนะได้ M ได้ เอ็ม วี พี เป็นไง
ยืนโชว์หน่อยไปยืนโชว์ป้ายหน่อย
โอ้ นี่เป็นไงทุกคนเห็นไหมผมใช้ดาบนะเนี่ย
ใกล้ๆอีกใกล้ๆอีก นี่ฟิลเตอร์ครับ หนึ่งพันห้าร้อย damage
ตายแค่ครั้งเดียวเองเฮ้ยทุกคน มาดิ โอ้มันจะเอาผมไม่ได้เลย ทุกกัน นี่
นี
เป็น่ไง โอ้ยังสู้หลังไม่ได้เลยเฮ้ยมันเฮ้ยตรงนั้นเห็นคนไหม อุ้ยหลังกูไปตายไหมตายไหมเนี่ย ตอนนี้ฟิลเตอร์ตายแค่ครั้งเดียวนะทุกคน สวัสดี นี่ คนเหรอ นี่เป็นไงสุดท้ายก็ไม่รู้รู้กันอยู่ชีวิตจริงอ่ะไม่ชนะแต่แต่ในเกมอ่ะกาอาจจะชนะก็ได้มั้งเอาไปฟาดหัวให้คนหัวโล้นไปเลยเฮ้ยมาดูกันไปดูตัวไม่แตกปักเฮ้ยเป็นไงมาดิอุ้ยอุ้ยตาย เอ๊ะอะไรอะไรเอ๊ะทำไม ไอ้ตัวผู้หญิงนี่มันนักเอ๊ะอะไรของมันก็ไม่รู้เนี่ยใช้จังหวะมันดูปักหัวมันเออไม่รู้เรื่องเลยว่าใครฟาด เอ้าแตกแล้วเหรอเบื่อการเอ๊ะของมันแล้วนี่แน่ เอ๊ะก็เอ๊ะก็ เนี่ยหัวแตกไปดิ เฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวฉันช่วยเอ๊ะ นี่มาดิ เอาไหมเอาไหมไอ้พวกนั้นมันใช้กระทะมาดิใช้กระทะเหรอ นี่เป็นยังไงใช้กระทะเหรอ ก็ประมาณนี้สำหรับ
คาตานะฉลอง สี่ปีครับ
ที่ไปไฟฟางครับ
แค่เติม สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรครับรับไปเลย
ใช่แล้ว
ถ้าชอบก็
กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดดิ่งย่างกดติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ